ผลประกอบการของตลาดหุ้นสหรัฐไตรมาสที่ หนึ่ง ที่ประกาศออกมามีทิศทางเป็นอย่างไร กองทุนประเภทไหนที่ยังน่าสนใจลงทุนอยู่ในสัปดาห์นี้บ้าง ภาพรวมตอนนี้นะครับมุมมองของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับมีการประกาศผลประกอบการออกมานะครับของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐ ซึ่งปัจจุบันนะครับมีการประกาศออกมาประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วของจำนวนหุ้นทั้งหมดนะครับใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตรงนี้นะครับบรรดาหุ้นที่มีการประกาศออกมาเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วยังดีกว่าคาดอยู่นะครับซึ่งนำโดยกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับที่เป็นตัวโดดเด่นที่มีเซอร์ไพรส์ในเชิง positive นะครับแต่จากตอนนี้นะครับถ้าเราสังเกตดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตอนนี้แกว่งอยู่ในกรอบประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย ถึง สี่พันสองร้อย ซึ่งทางทีมนะครับก็มองว่า upside ในช่วงสั้นนะครับก็ยังคงจะจำกัดอยู่ฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับเรื่องของเงินเฟ้อที่ยังเป็นปัจจัยกดดันและทรงตัวอยู่ในระดับสูงประกอบกับการที่ทางคณะกรรมการเฟดนะครับหรือการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี จะมีเกิดขึ้นในสัปดาห์ข้างหน้าตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยกดดันตลาดหุ้นสหรัฐอยู่ครับสำหรับตลาดหุ้นที่เราสนใจในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับโดยจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้าไปในภูมิภาคญี่ปุ่นนะครับหรือประเทศญี่ปุ่นตรงเนี้ยก็เรียกว่าฟื้นตัวมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะเดือนหนึ่งถึงเดือนสามที่ผ่านมานะครับจำนวนนักท่องเที่ยวของชาวเกาหลีนะครับกับชาวอาเซียนนะครับรวมกันเนี่ยเรียกว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อเทียบกับปีที่ก่อนเกิดโควิดนะครับหรือปี สองพันสิบเก้า ฉะนั้นนะครับหลังจากนี้นะครับก็คือเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับก็อาจจะเรียกว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยปัจจุบันจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนยังน้อยอยู่แต่ว่ามีการเร่งตัวขึ้นในเดือนที่สามนะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับพอผล effective จริงๆก็คือเรื่องของการที่ประเทศญี่ปุ่นเขายกเลิกผลตรวจโควิดของชาวจีนนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาจะทำให้แนวโน้มของนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับก็จะเพิ่มขึ้นและก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศญี่ปุ่นหลังจากนี้ครับสำหรับภูมิภาคที่เราชอบเป็นอันดับถัดไปนะครับก็จะเป็นตลาดหุ้นจีน A-share นะครับโดยหุ้นจีน A-share นะครับได้รับอานิสงส์จากการเปิดประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในประเทศจีนนะครับก็คือตัวเลข จี ดี พี ของจีนไตรมาสที่หนึ่งแล้วก็ตัวเลขยอดค้าปลีกของจีนนะครับซึ่งทั้งคู่นะครับออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์ค่อนข้างสูงแปลว่าอะไรแปลว่าเศรษฐกิจจีนนะครับมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะฝั่งที่เรียกว่ามีการซื้อขายสินค้านะครับจากตัวเลขยอดค้าปลีกที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับตรงนี้นะครับสะท้อนไปว่าในช่วงถัดจากนี้นะครับตัวเลขของเรียกว่าภาค consumption นะครับก็จะได้รับอานิสงส์จากการที่จีนเปิดเมืองในช่วงถัดไปครับสำหรับตลาดหุ้นที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับอีกประเทศหนึ่งก็คือตลาดหุ้นเวียดนามนะครับโดยตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็ยังมีระดับ valuation ที่น่าสนใจนะครับโดยใน พี อี Band ย้อนหลัง ห้าถึงสิบ ปีนะครับ ตรงนี้ทำให้เรื่องของระดับราคาก็เรียกว่าเป็นอันดับสำคัญที่เราให้ความสนใจนะครับ ตรงนี้นะครับเรื่องของปัจจัยบวกอื่นๆเพิ่มเติมก็จะมีเรื่องของ เอฟ ดี ไอ นะครับที่ยังคงเข้าต่อเนื่องรวมถึงสภาพคล่องของตลาดนะครับที่ก่อนหน้านี้หดหายก็เรียกว่ามีทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะยังไม่ดีมาก แต่ว่า เป็นเทรนที่ดีขึ้นนะครับ โดยหลังจากนี้นะครับเราอาจจะยังต้องจับตาเรื่องความเสี่ยงของการชำระหนี้ในภาคอสังหาริมทรัพย์อย่างต่อเนื่อง โดยตรงนี้นะครับปัจจัยใหม่ๆที่เข้ามาสนับสนุนเราก็ยังรอเรื่องของการไกล่เกลี่ยการชำระหนี้ของภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับ ซึ่งทางทีมก็จะมีการอัปเดตในระยะถัดไปหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรามาแนะนำทั้งหมด สาม กองทุนนะครับ โดยรายละเอียดดูได้ดังนี้นะครับ กองทุนแรกนะครับ กองทุนกรุงศรี Japan Small Cap ครับ กองทุนที่สองนะครับกรุงศรี China Asia Equity Fund ครับ กองทุนที่สามนะครับ Principal Vietnam Equity Fund ครับ